สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตอบชัด ปมผ้าขาว ผูกเอว แตงโม หมอพรทิพย์ตอบชัด ปมผ้าขาว ผูกเอวแตงโม พร้อมชี้จุดสำคัญแบบนี้ ล่าสุดหมอพรทิพย์ สมาชิกวุฒิสภา สว และอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เปิดใจพูดถึงประเด็น ผ้าสีขาว ผูกเอวแตงโม ที่มีคนส่งมากับหนุ่มกรรชัย ผ่านรายการโหนกระแส หมอพรทิพย์พูดอธิบายถึงผ้าสีขาว ก่อนหน้านี้มีทนายหลายท่าน โพสต์ถึงและวิเคราะห์กันไปต่างๆ นานา ข้อแรกก่อนที่จะพูดอะไร ขอให้รู้ข้อมูลจริง ผ้านี้มาเดือนนึงแล้วค่ะ โทรศัพท์เพิ่งไป สิ่งที่เรามองคือคราบเลือดและ DNA แตงโม เราบอกว่าไม่ได้หา DNA แตงโม เราหาคราบเลือด มันจึงไม่มีปัญหาใดๆเลยทั้งสิ้น ประเด็นใหญ่ที่สุดที่อยากจะฝาก ทำไมคนเราชอบมาตรวจสอบหลักฐานแบบนี้อย่างเดียว หาว่าคนไม่ดีก็ต้องให้หลักฐานไม่ดี คนที่ดีนี่แหละที่ให้หลักฐานเท็จมาเยอะแล้ว แล้วเกิดแพะไม่รู้เท่าไหร่ ประชาชนทนายมีหน้าที่ตรวจสอบ ไม่ใช่มานั่งตรวจสอบคนอื่น โดยหลักเขาก็พูดไปได้ แต่เป็นความรู้เฉพาะเขาไม่รู้ แต่เรื่องตรวจสอบ ถ้าจริงตรวจมาตั้งแต่ต้นทางเลยว่า อันไหนเท็จบ้าง ซึ่งมันทำไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ